น้องคำหล้าที่ว่าหน้าตาคล้ายกับญาญ่าบวกกับแพทริเซียค่ะแห่แชร์กันน้องคำหล้าสาวลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ขวัญใจชาวโซเชียลหน้าคล้ายญาญ่า แพทริเซียต้องบอกว่าสำหรับน้องคำหล้าเองนะคะเป็นลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ค่ะขวัญใจชาวโซเชียลเลยก็ว่าได้ค่ะขอบคุณแฟนนางงามที่เอ็นดูเชียร์ให้ลงประกวด Miss Universe Thailand นะน้องคำหล้าเป็นอีกหนึ่งคนที่พูดภาษาอีสานอย่างชัดแจ๋วเลยละค่ะยิ่งโตความสวยถึงขั้นเป็นแบบว่าแฟนนางงามส่งเสียงเชียร์ให้เขาร่วมประกวดยังไงก็คงต้องรอติดตามกันละค่ะซึ่งวันนี้ทางทีมงานเลยไม่พลาดนะคะเก็บภาพของน้องมาฝากกันซึ่งมีหลายคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหน้าน้องเองเนี่ยมีความคล้ายแพทริเซียบวกกับสายญาญ่ามากเป็นยังไงลองมาติดตามรับชมกันค่ะ